เด้อพี่น้องได้ยินแน่บ่ได้ยินแน่อดเอา เพราะว่าฝนตกพี่น้องฝนตกบ้านแม่ครัวฝนลิ่น อ่าพี่น้องทั้งหนองคายทั้ง เพิ่นว่าเพิ่นจะเดินทางเขามาเปิดดวงแม่ครัวก็รอเพิ่นอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นว่า รอในเด้อแม่ครัวบ่ฮู้จักหม่องปูอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นเดินมาแต่ทั้งไก่ทั้ง ไสล่ะพี่น้อง อ่ะแม่ครัวก็ยังรออยู่เด้อค่ะผู้ใดเดินทางเขามาเปิดดวงเพราะว่าปู่เล่าย้ายไปอยู่อ่า อ่าสำนักสงฆ์ แต่ก็ยังหลายคนยังบ่ทันได้รู้เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ยังบ่ทันรู้ เดี๋ยวมื้อนี้แม่ครัวก็เสียวไล่ซื้อลงไปเปิดดวงคือกัน อ่ะมาเบิ่งกันบัดนี้พี่น้อง เบิ่งกันอีหยังบัดนี้ลาวพัฒนาอีกแล้วเพราะว่ามื้อนี้มีลาวมีฮานอยมีรัฐบาลไทยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ากลุ่มได้เบิ่งหลายแนว อ่าเนาะค่ะพี่น้อง ลาวพัฒนาของไผ เพชรเมืองจันทร์ เล่นไว้ได้ไว้ พี่น้องลาวพัฒนา อืม เพชรเมืองจันทร์ ชุดสามตัว เพชรเมืองจันทร์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ โอ้ยลืม ที่ขีดปากกาสีแดงนี่ ตัวเน้นตัวนักเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ได้ยินแน่บ่ได้ยินแน่ เพราะว่าฝนตกค่ะพี่น้องฝนตก เจ็ดเอาไว้ที่หลักร้อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ มือนี้มีลาวมีฮานอย มีรัฐบาลไทย เขาไว้ในกลุ่ม กลุ่มของแม่ครัวกลุ่มส่วนตัวคือ รัฐบาลไทยลาวและฮานอย เนาะค่ะ แล้วก็มี อ่าสำหรับ หลายๆรายการ ที่เขารวมในกลุ่มเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยู่ในกลุ่มแม่ครัวก็สิเห็นว่าตัวเลขแนวทางของแม่ครัว เข้าดีจังได เล่า มัดรวมกันน่ะเล่าสามโอ้ห้าน้อย ห้าน้อยร่วมกันน่ะแตกทุกมือเด้อค่ะพี่น้อง เข้าทุกมือ อ่ะผู้ใดเล่นผู้นั้นรวยรวยได้ทั้งวัน เนาะค่ะพี่น้องผู้ใดอยู่ในกลุ่มแม่ครัว รวยได้ทั้งวันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มือนี้มีเทิงเล่าวเทิงห้าน้อยเด้อพี่น้องเด้อมือนี้ รวยอ่ะรวยรวยไปด้วยกัน กสิมีเสี้ยนต่างๆที่ส่งเข้ามาในกลุ่มเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากเข้ากลุ่มก็ทักเข้ามาก่อนก็ได้ ทักเขามาหาแม่ครัว ทักไลน์เขามาก็คือศูนย์ เก้า แปด ห้า หก แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด เบอร์ทักไลน์เขามาในกลุ่มเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ทักเข้ามาบอกว่าอยากเข้ากลุ่มโอเคเดี๋ยวแม่ครัวดึงเข้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝนตกฝนตกฝนตกได้ทั้งวัน เอาค่ะพี่น้องมาเบิ่งตัวเลขแนวทางกัน ว่า ลาวพัฒนาของเพชรเมืองจันทร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ได้ตัวใด เพชรเมืองจันทร์สุดสามตัว เจ็ดหกห้าเจ็ดเก้าสาม เจ็ดสี่แปด เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งสี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อของเพชรเมืองจันทร์ ส่วนสองตัวมีห้าคู่ค่ะพี่น้อง มีห้าคู่ มีตัวใด มีหกห้า เก้าสาม สี่แปด ตัวเน้นตัวนักของเพชรเมืองจันทร์ อ่ะค่ะพี่น้อง จัดไป สำหรับลาวพัฒนาวันนี้ขอให้ทุกท่านรวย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 ค่ะพอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคลิปนี้สวัสดีจ้า